ยืนต้นปลูกข้าวนะครับ
แล้วก็สำหรับเรื่องต้นนะคะเส้นข้าว
แล้วก็มีนาเกลือนะครับพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแล้วก็มีโรงแรมเลี้ยงสัตว์นะครับ
เดี๋ยวจะต้องลงมาตรวจบูรณาการกับสำนักนายกรัฐมนตรีก่อนที่ในวันที่หกมีนาคมนะคะ
โดยจะแบ่งเป็นพื้นที่ชลประทานทั้งหมด
ถ้าเกิดเกี่ยวข้องกับที่ใดก็อยากให้เข้าร่วม
เจ็ดหมื่นยืนต้น
นะคะ
เมื่อวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แล้วก็สำหรับเรื่องต้นนะคะเส้นข้าว
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวนนทิชา
เดี๋ยวจะต้องลงมาตรวจบูรณาการกับสำนักนายกรัฐมนตรีก่อนที่ในวันที่หกมีนาคมนะคะ
วรรณสว่างผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต สี่ เป็นประธานการประชุมตรวจติดตามการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช
ถ้าเกิดเกี่ยว ราชการในต่าง ไว้ใน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่ หนึ่ง เขตตรวจราชการที่ สี่ จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายประดิษฐ์เกษมวิสิทธกุลเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรสงครามเป็นเลขานุการ
สวัสดีครับผมประดิษฐ์เกษมวิสิทธิ์กุลนะครับ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรสงครามครับ
เรื่องของการ
ผู้ช่วยผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
วางแผน
สารทั่วประเทศสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสงครามภายใต้เกษตรจังหวัด
พร้อมส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรสงครามและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม
ผู้ช่วยผู้ตรวจ ราชการครับ
เพื่อพิจารณารายงานสรุปความก้าวหน้าผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการ
ครับนพคุณแท้ไทยครับปศุสัตว์จังหวัดสมุทรสงครามครับ ชื่อเล่นโบ้นะครับท่านผู้ตรวจครับ
ของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่
ที่
หนึ่ง
แล้วเรามี
Project and Progress Review ตามนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เก้า นโยบาย
ต่อไป
ณ ห้องประชุมแม่กลองชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม
นะคะเดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมที่เรียกว่าเป็น เอ ไอ
ยืนต้นปลูกข้าวนะครับ แล้วก็มีนาเกลือนะครับ พื้นที่เพาะเลี้ยง แล้วก็มีเรือสมุทรนะครับ